สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้เราอยู่ที่ม่อนพบฟ้าครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่มีมุมถ่ายรูปสวยงามครับ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมาเยอะแยะมากมายเลย ตอนนี้เป็นช่วงประมาณ 7:30 นะครับ เมื่อเช้าเราอยู่กันที่หมอกกลางดอยนะ ตอนนี้เรามาที่พบฟ้า โอเค เดี๋ยวเราเดินถ่ายรูปมุมอื่นๆกันต่อนะครับ มีต้นไม้ตรงนี้ สวยครับถ้าเราถ่ายจากข้างบนลงไป เดี๋ยวผมให้ดูนะ โอ้โห สวยเลย มุมนี้ดี สวยงามครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ช่วงนี้คน ก็ยังคงมีมาบ้าง แต่ไม่แน่นเท่ากับช่วงปีใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 3 มกรานะครับ 68 ไปเจอกันใหม่ครับทุกคนครับ สวัสดีครับ